สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะกะมีแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางเป็นสรุปตัวเลขหลังหวยออกล่ะครับ เป็นตัวเลขที่อาจารย์เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ ที่แต่ละสำนักครับ แต่ละครูบาอาจารย์ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับทุกอาจารย์ล่ะครับ ที่เพิ่นส่งมาให้ครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ กะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 2 เนาะครับเนาะ วันที่ 2 วันพุธนะครับ วันพุธที่ 2 ครับ ครับ มื้อวานนี่ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขก็เข้าหลายอาจารย์อยู่ครับ ครับ เข้ามาเรื่อยๆ อยู่ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ชุดนี้เป็นของเลขลับครับ เลขลับ กทม. ครับ เพิ่นอยากส่งมาช้าแหน่จักหน่อย ก็คือสิมีผู้ทันอยู่ล่ะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ มันหมานไปนำกัน โชคๆ ไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ ครับ เป็นเพียงแนวทางครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ครับ สำหรับเลขลับ กทม. ครับ วันที่ 1 เมษาครับ เพิ่นเด่นไป 7 ตัวเดียวครับ ครับ เลขที่ออกนะครับ เลขล่างครับ เลข 2 ตัวล่างครับ เป็น 36 ครับ ทั้งหมด เลขทั้งหมดก็มีเลข 6 ตัวครับ เลข 6 ตัวรางวัลที่ 1 แล้วครับ 66 96 87 ครับ เพิ่นเด่นมา 7 ครับ เข้าครับ เข้า 7 ตัวเดียว มี 7 ตัวเดียว 6789 ก็ว่าไปได้เนาะครับเนาะ ครับ 6789 แต่ว่าเขาเจ้าสลับกันซื่อๆ ครับ ก็เลขเป่าข้างหน้าล่ะครับ 66 เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นรางวัลที่ 1 สามตัว สามตัวก็สิเป็น 687 687 ครับ นี่ครับ ตัวเลขที่ออก 687 ครับ เพิ่นก็บ่ได้จับมาให้สามตัวครับ เพิ่นจับมาแต่สองตัวครับ เลขเด่นเพิ่น 7 ครับ เข้า 7 เต็มๆ ครับ มา 7 เนาะครับเนาะ ครับ จับคู่เพิ่นให้มาห้าคู่ ห้าคู่ หลุดมาห้าคู่ครับ ฟันมาห้าคู่เลยครับ 75 78 ล่ะครับ เข้าเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับ 78 ครับ ตัวนี้ครับ เข้าเป็นตัวกลับ อันนี้เลขลับ กทม. ครับ 79 ครับ เพิ่นให้มาอีกตัวหนึ่ง 73 ครับ ตัวสุดท้ายเป็น 46 ครับ เกือบเข้าเนาะครับเนาะ ครับ เลขที่ออกก็ 36 ครับ เลขที่ออกก็เข้า 36 ครับ เข้าตัวกลับตัวหนึ่งครับ เป็น 78 ครับ สำหรับตัวรองของเพิ่นเป็น 0 0 บ่มาครับ 0 บ่มา เพิ่นเก็งพลาดอยู่ครับ เพิ่นให้มา 07 7 77 ครับ มันออก 78 ครับ 77 ก็ใกล้เคียงอยู่ครับ มันไปออก 66 ครับ ข้างหน้า <laughs> ครับ เอา บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ครับ ก็เคยมีผู้โชคผู้หมานอยู่ครับ เด่น 7 ของเพิ่นครับ อันนี้เป็นของ กทม. นะครับเด้อครับ เอา สำหรับเซียนนอนนา เพิ่นให้ไปที่ 9 กับ 1 แหละครับ 73 739 7319 ครับ เป็นเลขวินของเพิ่น จับคู่หลุดครับ เซียนนอนนาครับ 139 นะครับเนาะ 139 เป็นเลข 3 ตัว เพิ่นให้มา 9 เพิ่นเด่นไปที่ 9 ครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับ เอา เซียนนอนนาหลุดครับ ชุดนี้ครับ สำหรับเจ๊ใหญ่ครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เข้าไปตัวรองพุ้นครับ เข้าไปเป็นตัวรองครับ ตัวรองเป็น 7 ครับ ตัวรองเป็น 7 แต่ว่าตัววิ่งรูดเพิ่นเป็น 5 ครับ 7510 ครับ 7510 เลขที่ออกก็ 687 ครับ กับ 36 ครับ 53 50 52 50 53 54 59 ครับ ครับ อันนี้เป็นตัวเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ ครับ ก็หลุดไปครับ มา 7 ตัวเดียวเลขวินครับ ตัวรองก็มาครับ ตัวรองมาอยู่ ตัวรองนี่สำคัญของเจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ เข้าตลอดตัวรองของเพิ่น เพิ่นรอง 7 ไว้ครับ เพิ่นบ่ได้เด่น 7 ครับ ครับ สำหรับชุดรัฐบาลต่องวดของปู่ขุนครับ รัฐบาลของปู่ขุนต่องวด บนล่าง 0 เลขวิน 04 014 578 ครับ 78 มาเต็มๆ ครับ เลขวินเพิ่น แต่ว่าเป็นตัวกลับแหละครับ มันออก 87 ครับ มันออก 87 ครับ มาอยู่ครับ ตัวหนึ่งครับ คู่หนึ่ง 7 กับ 8 ครับ สำหรับเลขวิ่ง วิ่ง 0 ครับ วิ่ง 0 จับมา 47 47 50 กลมเด่น 51 58 70 80 ครับ หลุดไปหมดครับ ของปู่ขุน เลขกันก็หลุดครับ กันเพิ่นเป็น 16 11 ครับ 16 ครับ 16 ครับ อันนี้เป็นชุดสรุปนะครับเด้อครับ ชุดสรุปตัวเลข ครับ เอามาเบิ่งครับ สำหรับเลขหลานสาว หลานชายตัวนี้ครับ หลานชายเมืองอิสราเอลครับ หลานเมืองนอกครับ บนเพิ่นให้ไป 7 ตัวเดียวครับ ถือว่าแม่นสุดๆ แล้วครับ บนเพิ่นให้ไป 7 ตัวเดียวครับ กะเลขเพิ่นกะจากหลายตัวแน่จักหน้อยล่ะครับ ครับ เพิ่นให้มา 7 จับคู่หกคู่ครับ หกคู่ครับ มีบนมีล่าง บนเพิ่นให้ไปที่ 7 ก็เข้า 7 แหละครับ มา 7 เนาะครับเนาะ ครับ มา 7 มา 7 ครับ จับคู่กลมเด่น 07 71 73 ก็ 57 57 57 54 78 พี้เข้าตัวพี้ครับ เข้าตัว 78 พี้ครับ ตัวรองของเพิ่นครับ อันนี้เป็นตัวรองครับ 78 นี่เป็นตัวรองของเพิ่น ขีดพร้อมครับ 78 เต็มๆ เนาะครับเนาะ ครับ ถือว่าเก่งครับ เข้าครับ ถือว่าเข้า เข้าบนครับ ล่างเพิ่นให้ 0 กับ 1 ล่างหลุดครับ มี 30 ตัวเดียว 60 09 16 19 16 19 80 ครับ ครับ อันนี้สำหรับเลขสามตัวครับ สามตัว สามตัวกับ 357 357 โอ้ ตัวนี้เนาะครับเนาะ งาม ถ้าเป็น 1 ถ้าเป็น 6 นี่ก็สิแตกอยู่ครับนี่ 781 78 นี่ครับ ก็มาอยู่สองตัวครับ เอา ก็ถือว่าสามตัวหลุดครับ เข้าจับคู่บน บนเป็นบนครับ บนเป็นบนครับ ถือว่างามครับ อันนี้เลขหลานชายเมืองอิสราเอลครับ ครับ มาเบิ่งเลขมีที่มาครับ เลขมีที่มาจั่งใดมาเป็นจั่งซี้ครับบัดนี้ บนเพิ่นให้เป็น 1 กับ 7 จับคู่มากะมี 1 14 17 77 75 78 เข้าตัวกลับอีกครับ 78 บนครับ เป็นตัวกลับ ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ 78 87 มันออก 87 ครับ มันออก 87 687 นะครับ 687 ครับ นี่ตัวเลขที่ออกครับ 687 ครับ สำหรับล่างเพิ่นให้ 0 กับ 9 จับคู่มากับ 03 06 07 09 0 ตลอดครับ 79 เนาะครับเนาะ ครับ 79 ครับ ล่างเพิ่นให้มาห้าคู่ บนเพิ่นให้หกคู่ครับ เอา หลุด ล่างหลุดครับ เข้าบนครับ มาบน ครับ สำหรับตัวเลขสามตัว 147 708 โอ้ เลขใกล้ๆ ครับ เลขสามตัว เลขสามตัวเกือบแตกตัวนี้ครับ เพิ่นให้ไป 578 ถ้าเป็น 678 นี่ก็แตกแล้วครับ สามตัวโต๊ดแล้วครับเนี่ย อันนี้ เอาใกล้เคียงอยู่ครับ ใกล้เคียงกันเลยครับ อันนี้เป็นเลขมีที่มาเลยครับเด้อครับ ก็ดีก็เด่นมาตลอดแหละครับ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับเลขมีที่มาเพิ่นส่งตัวเลขมาให้ครับ ครับ ครับ อันนี้เป็นชุดสุดท้ายครับ ครับ เป็นของหลานสาวเนาะครับเนาะ หลานสาวเมืองนอกครับ เมืองเกาหลีครับ เพิ่นบนเพิ่นให้ไป 9 กับ 7 ครับ จับมา 37 37 ครับ 37 หลุดครับ 37 97 17 57 ครับ 7 อย่างเดียวครับ แต่ว่าบ่มี เกือบเข้าแล้วครับ 36 มันออก 36 เพิ่นให้มา 37 ครับ ครับ สำหรับล่างเพิ่นก็ให้มา 1 ครับ 13 15 17 19 ครับ ครับ อันนี้เป็นตัวเลขครับ สามตัว สามตัวก็หลุดครับ ครับ ชุดฟันธงก็สิเห็นเนาะครับเนาะ 137 ตัดเหรียญ 37 ครับ 37 หลุดครับ หลุดแต้มหนึ่งครับ อันนี้เป็นตัวเลขครับ เลขหลานชายหลานสาวครับ เมืองนอกเมืองเกาหลีเนาะครับเนาะ ครับ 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 สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ